สบายดีพี่น้องตอนนี้ฮะก็ได้มาอยู่หน้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่หน้ากระเถามืัอนี้สิ้าพี่น้องไปเบิ่งอันอันซาบานหน้าห้องหน่อยเพิ่นกำลังเห็ดขัว้าไม่เนาะพี่น้องเนาะขัวไตายขำหวยไม่พี่น้องบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้องเลยเดี๋ยวเสื้อผาพี่น้องยางสุมขัว้าไม่เนาะแล้วก็ชิไตไปทั้งขัวเก่าก่อนพี่น้องมาพี่น้องไว้นี่ก็บรรยากาศอยู่เที่ยงพี่น้องเลย พาพี่น้องอย่างชมบนพิธีกระเจาะยีตควมาใหม่เนาะนี่ก็เป็นคว้าเก่าพี่น้องคว้าใหม่เป็นยัดขางขนาดนี้สิพาพี่น้องอย่างไปเบิ่งเนะาะคว้าควัวเก่าพี่น้องโอ้ัะเบเิดได้เลยนะัะเพ่เบิได้พูนพี่น้องคว้าใหม่เห็นบ่ ก็ใหม่นะกระจอยเห็ดขางท่านะอันนี้จะเป็นสะพานเก่าพี่น้องสะพานใหม่ไัยบ้านพี่น้องเห็ดเห็ดใหม่เลยพี่น้อง เทียยัง,ไงไอะไรพ่อขาวเลยเทียบยัง,งอะไรฮะปูบเดีด๋ยวยิ้มพ่ขาเ้ราคว, <c oughs> ว้ามือให้กระเดืองิีกว่ามัน <ừ> มันหลายชั้นมันลายแนวเอาเอาบางทีเอากระเดียตัดเสียงออกไปน,น้าเนาะพี่น้องเพราะว่าทางสะบ้านเพิ่นได้เปิดตู้เปิดเพลงเนะาะเฮาก็สิตัดเสียงแบบจัดโชวออกหน้าพี่น้องเนาะ นี่ก็ชีเแม่นันจักกันที่ว่าขาเจ้าดึงใหม่ทอนใหญ่ในพี่น้องเจ่าขาเจ้าแตงแล้วเนาะ,เ,นะเป็นนันเครื่องจักรหลดมเอเตอร์ไซค์ฮอนดส์เลยพี่น้องแต่เขาเจ้ามาดัดแปลงเฮ็ดเป็นเครื่องอ่าดึงทอนใหม่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้นะชีใส่แบบอันส,ส,สายสลิงพี่น้องดึงรหลดนี่ ข้าจะแต่งใส่ขัดในพี่น้องเลยเสีเหล่วเนาะว่าท่านรึงใช่ไหมเออแล้วว่าดึงเสื้อผ้ายานว่าเสืตุ้เสื้ตู้กระชือขอบบริเซียวอ่ะมนนี้กชื่อเออของตู้สซเบตพอมเนาะสบายเลย

หัวเก่าพี่น้องสะพานเก่าหัวเก่าใส่มาหลายปีแล้วเลยพี่น้องเลยไต่เลยแต่เฉพาะคนพี่น้องรถล,ล่างผ่านฮะเอาไปพอได้พี่น้องเลยรายนีไปเที่หัวไม่ก็ซื้อไปได้พี่น้องรถใหญ่ก็ได้ตัวรถไทยนะ เสิบาดางใส่กุ้งก่อนนี่กำเนินแทงหน้าพี่น้องแทงหน้าของกระเถ่าเนื้อเถาเนาะแทงหน้าอยู่ใหนหน้าอยู่ไหนพี่น้องอันนี้ก็ด่างใส่กุ้งพี่น้องครับิสือบไซกุ้งมานี่เนาะเสือใส่กุ้งหน้าในเถ้านุ่นพี่น้อง นั่งแยกสิถือดูว,ว่าถือจะออกเดินทางไหนพี่น้องไปมหาเซกุ๋งกันบ้างพาพี่น้องไปติดตามเส้นทางไปเซกุ๋งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพ,พี่น้องเดินทางน้ำกันบัด นี่อันนั้นเพราะนี่าหัวหันมูพันหน่อยแล้วตรงหน่อย ทางเส้นนี้เส้นทางเส้นใหญ่นะครับก็จะไปแถวบ้านนั้นต้นเพิ่งเนาะพี่น้องไปบ้านนัปปอดเนาะเส้นทางนี่จะไปเส้นทางไปเขาสีประเซวกุ้งพี่น้องเส้นทางนี้เขาเขาไปเส้นทางไปบ้านพุ่นเชื้อกันพี่น้องเป็นเส้นทางไปบ้านดุงลำบ่อเนาะไอ้ชิฟาพี่น้องเกาไปชมภายในเนาะไนทางกลับไปบ้านดุงลำบอรได้พี่น้องเด้อเพราะวัสดีเป็นเส้นทางไปเมื่อหน้าเชือกันพี่น้องเส้นทางเดียว ว่าน่าจะไปใช้กุ้งกันน้องนะครับข้างยกจเอาแนแล้วได้ี่นอไ้ี่อนเส้นนี้ไปบ้านดงน้บบอรพี่น้อง Bạn đông, con đông Tốt kỳ ơi, tốt kỳ ơi, ra du ra tao ở bên nó. เกียซลสบายดีพี่น้องเนาะเอากระสีเตรียมอันเซกุ้งนี่พี่น้องด่างเซกุ้งเนาะซื้อมาแต่ซโนพี่น้องซื้อมากอ่กะสองปีเลยพี่น้องอันนี้ที่เขาใ,ใส่เนี่ยเมนหัวหานเนี่ยพี่น้องหัวหานหมูหมูพันธุ์มิดหน่อยเนาะเดี๋ยซื้อมาใส่เบลยพี่น้อง ม่ใชใส่ใส so huh? e ่คเว้นม่ใช่ถือบนนาะพี่น้องเนาะ่ใส่ปดูป้ระมาณนี่นาะพี่น้องเนาะดังปุ้งเราแนวใสุ่นี่พี่น้องสิประมาณเดีใเนาะเาจะเอาหัวหันมาใส่เนาะพี่น้องน่งเ้ห ลองกำใส่ вами, ลงบนไมพี่น้อง Wagner, จะกำหนึ่งจุดลงใส่ลงมเนจะถือว่านะพี่น้องน้ำมันไปเพี่น้องสงกำฮะพี่น้องใส่ลงกัไหนนี่วลงกพี่น้องไปฮะบ่หน่ะวาหันมู่หน่อยวะฮันมู่ ลูกนอ้อลยนี่นักศิลป์ชาอยู่วางนเนาะนี่พี่น้องนักิมาใส่ยอยู่ตรงนี้พี่นอ้องปูบวกแต้งพี่น้องนี่เหมือนท่านจะเป็นเครือซัมพี่น้องถ้าก็ออกใบเนาะออกใบ สีหาใบามบรรยากาศอยู่นเปิดสียาบเลยพีนอะ แต่จังเต็ดจิ้นน้ำกัน <c oughs> เป็ดกันฮะล่องหลินหน่ำเซ้พี่น้องเป็ดเนี่ย อมีอยู่เลยพี่น้องกุ้งม <assador> <mumbles> ีเข่าอยู่พี่น้องกระโบลายเป็นไรพี่น้องไอาชิลองใหญ่เบิ้งเนาพี่น้องใหญ่ไปใช่ททางหนอีกเนาะอย่าไปใช็คข่าวพูดขึ้นมาทั้งพี่มีอยู่พี่น้องกุ้งกันเล ไปข้ญญางซีน่าไม่ใส่ขางนี่นะจะเอา,อาหัวหันมาใส่อีอกเนาะพี่น้องวันมาใส่เพิ่ม,นมนเนาะบรรยากาศอย่ขาขึ้นหนาวก็หอนพี่น้องเลย พักปวหพี่น้องกุ้งมันก็เขาอยู่พี่น้องกุ้งเขาอยู่ได้พี่น้องเนี่ยที่ลงกปเสีอเอยอีกเนาะเาบนเสก่อนพี่น้อง กุ้งนะจะมได้มากอยู่เลิกปไหน,นได้พี่น้องนะพวกกุ้งนี่นี่พี่น้องกุง้งเขาก็ได้ไหยุดเลยเอาพี่น้องฝากผัก,กส่องนี้เด้เอพี่น้องไม่นี่ก็ได้กุ้งบาไลายพี่น้องกุง้งเบอยากถือเนาะ เด็กกลุ่มโบราพอดีอนอิ่มหนึ่งพี่น้องเนาะเขากล่สิดักกับอะไรอะพี่น้องเนาะมื่อเขากลใาวเซนด่างกลุ่มไหวพี่น้องเดี่ยวตอนสีคำคำเนาะหรือว่าตอนมือเสาเจะชิมายามใหม่พี่น้องเลยเอาพี่น้องฝากภาคส่องเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมือในกับก่อนพี่น้องอ่าเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย